เป๊กรู้สึกว่ายิ่งเราอยู่ด้วยกันมานานๆปุ๊บอะมันไม่ได้หวานแหววเหมือนแรกๆแล้วเป๊กเป็นคนพูดแรงแรงมากแล้วเป๊กใช้คำพูดไม่ดีทุกครั้งเวลามีปัญหากันเป๊กจะใช้คำพูดที่แรงที่สุดจนกว่ากายจะมี react ที่เป๊กต้องการแล้วเป๊กถึงจะหยุด
คืออยากจะบอกเขาว่าอยากให้ใช้คำพูดดีๆอ่ะอืมเพราะว่าคำพูดนี่แหละมันคือสิ่งที่แบบทำมันมันมันเจ็บนะคำพูดแค่คำพูดบางคำพูดออกมามันเจ็บแบบเจ็บไม่ต่างจากการโดนทำร้ายร่างกายเลยนะสำหรับกาย กายเป็นคนที่ชอบดูสถานที่ท่องเที่ยวคือเราเห็นอะไรที่มันดู happy มีความสุขแล้วก็อยากแชร์เนาะ
เป๊กว่าเป็นหลายคู่นะที่แบบเวลาไปเจอสถานที่สวยสวยๆชอบแท็กแฟนอะแต่นี่โดนแท็กไม่ได้เครียดมันเกิดความกดดันของพี่พี่ต้องพาน้องไปให้ได้แต่ณตอนนั้นแบบการเงินมันยัง stuck อยู่มันไปไม่ได้อะไรเงี้ยพี่ก็จะเครียดกดดันตัวเองว่าทำไมแค่นี้กูพาแฟนกูไปไม่ได้วะแม่งเลยกระจอกว่ะ
ทุกอย่างมันย้อนกลับมาหมดเลยว่าแบบพี่ทำแบบนี้อีกแล้วพี่ทำให้กายต้องมาร้องไห้มาเสียใจถ้าเราบอกเลิกกันด้วยอารมณ์อ่ะเดี๋ยวเราก็จะกลับมาหากันแต่ถ้าเกิดเราบอกเลิกกันด้วยรอยยิ้มอ่ะมันยากที่จะกลับมาหากันแล้วแต่ถ้าเกิดวันนั้นมันไม่ใช่อารมณ์แล้วอ่ะมันเกิดจากแบบการคิดมาแล้วไต่ตองมาแล้วแล้วแบบเออจากกันด้วยแบบยิ้มให้กันแล้วต่างคนต่างแบบต่างแยกย้ายกันไปมีความสุขเถอะเออวันนั้นมันน่ากลัวกว่า
อืม